สวยงามไม่เบานะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับท่านว่า เหรียญแบบไหนที่ราคาเป็นแสนเป็นแสนถึง200,000มันจะเป็นแบบไหนครับท่านสำหรับเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับไม่ใช่รุ่นนี้นะครับมันมีอีกพศหนึ่งครับที่ราคามีเยอะมาก แต่ผมไม่มีครับผมก็เลยเอาเหรียญนี้มาเป็นตัวอย่างให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับท่าน สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างหน่อยนะครับสกปรกไปนิดหนึ่งครับท่าน ผมมีอยู่นี่แหละครับเหรียญที่ 6 แล้วครับเอามาวันนี้ครับท่าน เพราะว่าอีกเมื่อก่อนผมก็เคยรีวิวไปแล้วครับ ผมได้มาใหม่ๆตอนนั้นผมยังไม่รู้ครับว่าราคาจริงๆของเขามันคือเท่าไหร่ครับแต่ตอนนี้รู้แล้วครับ มันต้องค้นหามั่งแล้วก็สอบถามท่านผู้รู้มั่งครับถึงจะรู้ครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจะได้รู้เองแหละครับท่านว่าผมจะพูดอะไรต่อไปนี้ ดูครับเบื้องหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน มาดูบรมรูปพระองค์ท่านครับสวยงามขนาดไหนเนี่ยโอเคมากนะครับแบบนี้ครับเหรียญแบบนี้หายากมากครับในปัจจุบันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับไม่ใช่ขอบเฟืองนะครับ ไม่มีขอบเฟืองครับเป็น เหรียญขอบเรียบสนิทครับท่าน ขอบวงกลมนี้ครับเรียบสนิทวงของเหรียญเรียบสนิทเลยนะครับท่าน แล้วมาดูด้านนี้ครับ เป็นเหรียญ5 บาทตาเรือหงส์ครับท่านที่มีราคามันไม่ใช่พศนี้นะครับท่าน นี่ครับ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกครับแล้วก็ด้านล่างคือประเทศไทยพศ 2530ครับท่าน เหรียญแบบนี้ ในยุคปัจจุบันนี้ครับท่านมันไม่มีหรอกครับที่จะหาได้เจอได้ง่ายๆปีพศ 2530 นี้มันก็มีแบบว่า เขาขายอยู่ทั่วไปครับปั๊มขายจริงๆก็ประมาณสัก100 บาทหรือ150 บาทเท่านั้นเองแหละครับท่านแต่ถ้า มีราคาเป็นแสนๆนะครับท่านเป็น100,000ถึง200,000มันจะมีอยู่ แค่พศเดียวครับท่านแล้วก็จะเป็นสวยงามแบบนี้ด้วยครับ แต่เป็นประเทศนี่ก็จะเป็นพศ 2529 ครับท่านดูดีๆนะครับท่านนี่มันปีพศ 2530 แต่ถ้าเป็นปีพศ 2529 แล้วก็ นั่นแหละครับราคาเป็นแสนทันทีเลยครับท่านจาก100,000 บาทเดี๋ยวนี้พุ่งขึ้นไปถึง150,000แล้วครับท่านหรือ200,000แล้ว ประมาณนั้นแหละครับท่าน เมื่อก่อนนี้100,000 บาทครับชัวร์เลยครับแต่ตอนนี้จะ150,000หรือ200,000แล้วก็คงประมาณนั้นแหละครับท่านสวยงามมากนะครับแล้วก็ภูก็เป็นแบบนี้ด้วยครับเนี่ย สวยงามและไม่เป็นแบบนี้ด้วยครับสวยงามมากครับตาเรือหงส์โดยเฉพาะไปพศนี่ครับปีพศ 2529 นะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆจำไว้ให้ดีถ้ามีนะครับ ท่านเตรียมตัวรวยเลยครับท่านเงินเป็นแสนๆแค่เหรียญเดียวเองนะครับพลิกชีวิตท่านได้เลยนะครับ